รอบบ่ายวันนี้เราเจอกันสองรอบนะคะ รอบบ่าย มาทำมะขามทรงธรรมชาติกันค่ะ เชิญอดีตท่านนายกเลยนะคะ
สวัสดีช่วงบ่ายครับ นี่เป็นทรงธรรมชาตินะ เป็นไม้กิ่งที่ชูขึ้น แล้วก็เราจะปล่อยให้ กิ่งก้านต่างๆ มีความอิสระนะครับ ท่านดูจากยอดประธานนะ ยอดประธานขวาไปขวาซ้ายมาซ้ายนะครับ มันจะเป็น ลำหรือเมนต่างๆ ก็จะแบ่งส่วนประมาณนี้นะครับ ตอนที่เราตัดทดตอนแรกเล็กๆนะ มันก็จะ
เกตนรงค์สวยงามครับมะขามต้นนี้ ขอบคุณค่ะ เป็นทรงธรรมชาตินะคะ เป็นมะขามทรงธรรมชาติค่ะ
แทมมา
อย่างกับเพมมาลิน
ทามาริน
ทามาลิน
ภาษาอังกฤษมันว่า tamarind
ทามาลิน
แชร์แล้วครับ
ทามาลินนะคะ
สองมือคืน
สอเมืองเกินแชร์ให้แล้วครับผม ขอบคุณค่ะ แชร์เยอะๆนะคะ ช่วยกันแชร์ เยอะๆนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สองมือเกินหัวใจเต็มร้อยเลย
ขอบคุณค่ะสำหรับหัวใจรัวๆนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ สวัสดี FC บางกอก23ท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยค่ะ โอ๊ต มันบ่ให้เว้าหลายดอกมันสิตัดแบบ ช่วงบ่ได้เว้า
บ่เว้าเลยดี บ่เครียดไง
แต่ช่วงเฮาเว้ามันสิตัดอยู่ดอกเที่ยเว้ามันบ่ตัดดอก
บ่เว้าหลายมันจะ เงียบเนาะ คือตั้งใจเฮ็ด มันเครียด ชูออน ชูเกียรติ
คุณชูเกียรติสวัสดีตอนบ่ายครับท่านนายกและทีมงานครับ สวัสดีค่ะ มาดูอาจารย์ดัดนะคะอาจารย์ลงมือเองนะคะช่วงนี้ อาจารย์ลงมือเองทุกต้นเลยนะคะ ขอกำลังใจให้อาจารย์ของเราหน่อยค่ะ
ละมอง
คุณอมรสวัสดีตอนบ่ายครับท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ สวัสดีค่ะ
ดูโก้แล้ว
สวัสดีเช่นกันนะคะพี่อมรนะคะ
ก็
สวัสดีครับพี่อมรครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
สองมุกตัวนี้ใจร้าย สองมุกตัวนี้ หัวใจมากอ่ะหัวใจขึ้นอมอนกับมาหัวใจผม
ขอบคุณหัวใจรัวๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับก็เราดัด มันอาจจะแปลกใจว่าทำไมผมตัดทดสั้นนะครับ เราต้อง ให้ทดสั้นก่อนนะครับ เพื่อบังคับให้ กิ่งตาแตกข้างในออกมานะ ถ้าเกิดเราดึงยาวพอดีฟอร์มเนี่ย บางทีมันไม่แตกนะมันไปแตกตานอกนะครับ มันจะทำให้การ ทำฟอร์มไม้ยากขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เลยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสัก2รอบเนี่ยหรือ3รอบมันจะแน่นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ยังดูง่ายอยู่นะครับ ยังพอเห็นนะครับว่ามีช่องมีชั้นต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ มะขามเนี่ยข้อดีคือใบเขาเนี่ย มันจะมีช่องอากาศอยู่เยอะนะ มันจะไม่เป็นใบเดียวหนาๆนะครับงั้นเวลาเราสร้างจบมามันจะมี ความสวยงาม เวลามีใบนะครับมันจะดูอ่อนช้อยสวยงาม ส่วนการดัดเนี่ยเราก็จะพยายามดัด บังคับรูปทรงนะ อย่าให้ยาวเกินนะครับ ถ้ากิ่งล่างกิ่งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย ถ้ายาวมากเนี่ยนะครับ มันจะไปพาด ด้านหลังนะ แต่ไม้ที่เราทำแล้วฟอร์มมันจะใหญ่นะครับ เราจะใช้ตรงปลายเนี่ยดึงออกมานะ การทำฟอร์มไม้ลักษณะนี้ได้ฟอร์มใหญ่คือต้องอาศัยด้านข้าง ด้านข้างดึงออกมายาวๆนะครับ ส่วนช่วงกลางๆเนี่ยนะครับ ช่วงกลางๆเนี่ย เราไม่ต้องใหญ่นะ แล้วก็ต้องมีกิ่งที่จะต้องยื่นหน้ามานะ แล้วก็มีกิ่งหลังนะครับ ตอนนี้มันดูมันจะไม่ลู่ลมนะไม้มันจะมีด้านหลังแล้วนะครับ นะการดัดเราก็จะแบ่งนะ ประธานอยู่เนี่ยนะครับ ประธานอยู่เนี่ยทิ้งดิ่งลงมานะ เป็นแนวดิ่ง อยู่ฝั่งขวาไม่ว่าจะหลังหน้าทั้งหมด ดัดมาทางขวามือหมดนะครับ ซ้ายไปทางซ้ายนะฮะ หน้ามาหน้าหลังไปหลังนะครับ แล้วก็ ไม้ตรงนี้เราเรียกว่ากิ่งมันทิ่มนะขอแผ่นปิดหน่อย อันนี้เราดัดมาตรงๆเลยนะฮะมันกับมัน พุ่งมาหาเราอ่ะนะอันนี้ กิ่งหน้าท่านจะเห็นนะครับ เราจะเอาไม่ยาวเนาะก็ให้มันทิ่มมาหน้านะ ให้เขาตรงๆเลยนะครับ อย่าไปดัด ทำไมต้องทิ่มตรงหน้ามา เพราะว่าถ้าเกิดดัดซ้ายดัดขวา มันจะไปบังด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับนะ จะเป็นแนวนี้นะครับอันนี้เราแบ่งแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบ่งอันนี้น่าจะดูชัดมั้งอันนี้แถวหน้านะจะเป็นข้างหน้านี่นะครับ เป็นโซนหน้า นะ โซนหน้าเนี่ยนะครับอันนี้เป็นกิ่งหน้าหมดเลย ที่ผมบังเนี่ยคืออยู่แถวหน้านะครับ แล้วก็จะมีแถวหลัง อันนี้ก็เป็นแถวหน้านะครับนี่จะอยู่โซนหน้า เห็นนะครับอันนี้จะเป็นโซนหน้าเวลาเราบังเนี่ยจะดูง่ายนะเวลาดึงออกเนี่ยมันก็จะมีความลึกด้านใน ครับอันนี้เป็นข้างหน้าหมดนะเป็นกิ่งหน้าเลย นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะอันนี้เป็นแถวหน้า นะครับ นี่ก็เป็นแถวหลัง นะครับ มันจะประกอบเนี่ยไม้มันจะมีหลากชั้นความลึกนะครับ อันนี้ที่ผมตัดออกเมื่อกี้เนี่ยนะเพราะว่า ลำยอดนิดเดียวเนี่ยไปบังลำใหญ่นะครับเลยต้องตัดออกนะ จริงๆมันใช้แค่นี้อันสั้นนิดเดียวนะครับมันไม่ได้ใช้เยอะ เพราะว่าถ้าเกิดอันนั้นไม่รู้ไปไหนนะที่ผมตัดออกเนื่องจากว่ากิ่งนิดเดียวมันไปบัง มันเป็นลำบังลำใหญ่นะครับเนี่ย มันมีแล้วมันบังลำใหญ่นะครับมันไม่ชัดนะแล้วยิ่งมีใบเนี่ยมันจะปิดมิดเลย นะแล้วก็มันจะไปบังตัวหลังด้วยนะครับ หลังสุดด้านในนะมันจะไปบังด้วยนะครับงั้นเราต้องจำเป็นต้องตัดออกนะ แล้วก็ท่านทำไม้พยายามให้มีช่องอากาศเวลาท่านมองทะลุมาแล้วนะครับ อย่าพยายามให้กิ่งเนี่ยพาดถ้าหลีกเลี่ยงได้เนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงเวลามองกล้องมาแล้วอย่าให้กิ่งนี้มาพาดนะ พอมันพาดมาข้างหน้าเนี่ยช่องมันจะถูกปิดเริ่มมุมอับนะครับ ก็ไม้ก็ไม่มีอะไรนะครับถ้าเราเข้าใจแล้วดัดรูปทรงได้เนี่ยทุกอย่างมันจะลงตัวนะอันนี้ปลายมันเห็นชัดไหม
ชัดค่ะ
นี่เป็นแถวหน้านะครับเป็นแถบหน้าเลย นี่ก็จะมีกิ่งหลังนิดหนึ่งนะครับเป็นองค์ประกอบ แล้วก็จะมีหลังอีก แล้วก็มีหลังนะ แล้วก็มีหลังอีกนะครับ แล้วก็มีด้านหลัง ไม้มันจะหลายชั้นนะครับเดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะอันนี้อาจจะดูยากแต่เดี๋ยวจะดูทีมงานหมุนตุ๋ยหมุนหน่อย
ครูหมึกต้นนี้สวยมากครับ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ผมมาล้างกิ่งไว้หลายรอบนะครับตัดออกหลายครั้งนะ มันเป็นไม้ที่เราเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยแล้วก็มานั่งตัดทดแล้วก็ทดเอากิ่งที่ไม่เอาตัดออกนะหลายรอบครับ จุดก่อนเดี๋ยวจะเอาแผ่นปิดหลัง
แผ่นตุย
อันนี้เป็นด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแผ่นขาว ปิดให้ดูนะ เราดัดลักษณะนี้นะครับมันจะมีกิ่งที่ยื่นมาด้านหลังนะเดี๋ยวเวลาหมุนด้านข้างท่านจะเห็นว่าจากไม้ที่ในอดีตเนี่ยมันลู่ลมนะครับ มันจะค่อยๆหายไปนะเพราะว่ามันจะมี กิ่งที่ยื่นด้านหลังมาแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องแถบหน้า มันจะเป็นอย่างนี้นี่แถบหน้าเลยนะครับอันนี้หลังสุด นะ นี่คือด้านหลังนะครับที่เราดัดมาบังเอาไว้ ผมจะค่อยๆสไลด์แผ่นให้ดูนะเอาแผ่นมามีไหม มันช่วยบังนะอันนี้เป็นกลุ่มเมนแรกนะครับของอันหลัง นี่เป็นพุ่มด้านหลังนะครับเป็นพุ่มด้านหลังนะ การดัดเราก็จะแบ่งเหมือนกันนะครับซ้ายขวามันจะตามกับข้างหน้า พอมันหลังเราจะทิ่มตรงมาข้างหลังนะครับเราจะไม่ดัดซ้ายดัดขวาเลยนะ อันนี้ก็จะทิ่มมาข้างหลังเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวล้อที่เวลาเรามอง จากด้านหน้ามาเห็นปลายเล็กๆเนี่ยนะครับ หมุน อันนี้ก็เป็นข้างบนเนี่ยนะครับ ไม้มันจะไม่ลู่ลมแล้วนะไม้มันจะอิ่มนะจะเป็นสีด้านอิ่มทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ตอนทำใหม่ๆนะทุกท่านเห็นว่ามันเหมือนไม้ลู่ลมนะครับเพราะว่าเราจะต้องดัด ให้เข้ามาข้างหน้าก่อนนะ
ครอบครัวบอนไซต้นนี้สวยมากครับ
ครับ อนุโมทนาด้วยนะครับ
โกนหัวแล้วโกนหัวแล้ว
โกนหัวยัง
โคนแล้ว
โกนแล้วค่ะ
ตอนนี้กำลังเป็นนาคอยู่นะครับสำหรับอกบนะอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ตรงไป
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะอกบค่ะ
ตรงไปตรงไป ตรงนั้นตรงยังคะ
ตรงแล้วค่ะ ไม่มาคืนมาอีกคืนพี่มาหายตุย อีก พอ ลุย
บันไดลมนะครับ ลมแรง
ลมแรงมากจังหวัดกาญ
ลมแรงมากเลย คุย FC ต่างประเทศ
อกบจะไปบวชนะ
Good afternoon.
หลังจากใช้ชีวิตฆราวาสมานานเนี่ย
อืม
พ่อกบ ครอบครัวบอนไซ
อืม
Good afternoon ค่ะ FC ต่างประเทศนะคะ ข้างล่างอย่าง
อืมไทย
คุณไผ่สวยสวยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณไผ่
ครับก็เรียน FC ผมก็พูดเสมอนะครับว่า ไม้เนี่ยมันอยู่ที่การเรื่องแรกคือการมองหน้าไม้ก่อนนะครับการเลือกหน้าไม้คือหมายถึงโคนรากนะ
ฟิลิปปินส์
มาจากฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ยัง
ลำ
ฟิลิปปินส์นี่ยัง
นะดูโคนรากเลือกลำเลือกจังหวะกิ่ง
แม่นบ่ล่ะ
นะ
อืม
สลามมาโปะแม่นนะ
แต่ว่าเลือกให้มันเปิดกว้างขึ้นการตัดทดการต่อการดัดทิศทางต่างๆนะครับ
อืม
มันมีผลต่อรูปทรงไม้ มันสำคัญตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับจนถึงขั้นตอนสุดท้าย บอนไซมันจะไม่มีขั้นตอนไหนที่ละเลยได้เลยนะครับแม้กระทั่งมีใบกระทั่งจนจบแล้วซอยฟอร์มให้มีช่องไฟนะ
สร้างมะขาม อืม
ต้องใช้ความละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ
ต้นนี้มันดำดี
ก็อยากฝาก FC ว่า
มันดำเลย มันเหนียว
เราเลี้ยงไม้หนึ่งต้นเนี่ยต้นนี้ร่วม 20 ปีนะเป็นไม้ยุคแรกๆแล้วมาทำตั้งใจทำเป็นทรงธรรมชาตินะครับนี่เป็นการรอคอยเกือบ
มันเหนียวแต่มัน แต่มันเหนียวมาก อืม มันเสมอ มันดำเสมอคือจัง
20 ปีนะ
ห้อง
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเสียไปเนี่ยเราต้องพยายามทำไม้ต้นนั้นๆให้มันมีความสวยงามมีคุณค่าให้ได้มากที่สุดนะครับ
พอมันดำดำ มันดำ มันดำ มันเหนียว ต้อง
ความละเอียดความเอาใจใส่นะ
แต่มัน
เราอย่าไปคิดว่าอันนี้หยวน ถ้าเราทำใหม่ๆเนี่ยอันนี้มีข้อยกเว้นนะเพราะว่าเรายังไม่ชำนาญ แต่ถ้าท่านเล่นไม้มาแล้ว10 ปีขึ้นไปนะครับท่านควรจะต้องใส่ใจ
สลามโปะ
หรือ5ปี7ปีที่ท่านทำเนี่ยท่านพอเข้าใจเนี่ยท่านจะต้องเอาใจใส่ให้มองต้นไม้ที่ท่านอยู่ทำอยู่นะ ท่านต้องมองทุกวันทุกวันนะครับให้ท่านมองจากลำประธานก่อน แล้วท่านหายอดก่อนนะครับแล้วท่านหาประกอบข้างล่างคือบริวารเขาเนี่ย กับยอดประธานเนี่ยไปกันได้ไหมความสูงที่เราตัดทดแมนแต่ละกิ่งเนี่ยความต่ำ
คิดถึงไม้ต้นนี้
ความสูงลดหลั่นแต่ละชั้นเนี่ยมันได้ไหมมันบังกันไหมมันบังหน้าบังหลังไหมนะครับ วิธีการทำไม้ไม่ให้บังกันนะครับ
โกนหัวแล้วเราคือจังไม่เวลา เวียน
แถวหน้าเนี่ยนะฮะต้องต่ำ นะครับท่านนึกถึงตอนที่เราขึ้นบันไดนะฮะมันจะต้องเป็น step ตามนั้นนะครับล่างสุดขั้นแรกต่ำสุด ขั้น2ก็สูงขึ้นหน่อยขั้น3ก็สูงขึ้นมันจะไต่เป็นขั้นบันไดไปเรื่อยๆนะครับ
คิดถึงต้นไม้ต้นนี้
เราไล่ชั้นซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันนะถ้าเราไล่กิ่งแรกได้ต่ำนะจังหวะได้เนี่ยไอ้กิ่งต่อไปก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงจะบอกว่าเวลาท่านดัดไม้ในกรณีถ้าเรายังไม่ชำนาญให้ท่านดัดจากยอดแล้วก็ไล่จากข้างบนลงข้างล่าง เพราะข้างล่างเนี่ยมันมีพื้นที่ที่จะดึงยาวได้ ยอดสุดก็คือสุดนะพอดัดไปบีบยอดเนี่ยแล้วถ้าท่านต่อยอดขึ้นไปอีกนะครับหมายความว่ามันไปไม่รอดแล้วมันเตี้ยไปท่านต่อยอดเนี่ย พอมันต่อแล้วมันจะเหมือนทรงสนนะหัวมันจะแหลมปิดเลยมันจะไม่มนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำไม้พอยอดมาได้สุดท่าน
บอมันหนึ่งโคตร
ถ้าความชำนาญไม่พอท่านต้องดัดจากยอด
โก โกนา ที่นี้
จากข้างบนลงล่าง แล้วท่านจะทำไม้ได้สวยงามนะครับ นะแล้วก็
ไม่สูงไม่สูง
หน้าต่ำหลังสูงก็หมายถึงกิ่งหน้า อยู่ข้างในต่ำนะข้างหลังมันต้องค่อยๆสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สูงขึ้นมานะ จนถึงยอด ไล่จากข้างหน้า จนไปถึงแถวหลังเลยนะครับซ้ายขวาเหมือนกันนะ ก็เป็นหลักการที่ผมใช้อยู่นะครับผมก็สอนทีมงานนะว่าเราต้องทำหลักการนี้ ว่าไม้มันสร้างจบแล้วมันจะได้ไม่บังกันนะครับ
คุณเบียร์เชียร์เด็ดครับ
ครอบครัวบอนไซ
คุณขอบครอบครัวบอนไซคิดถึงไม้ต้นนี้ครับ ครอบครัวบอนไซ
ครับ
นาค
ก็อย่าบวชจะเป็นเจ้าว่าแล้วกัน
อ่า
ค่ะจะอยู่อย่า
เอาแค่อาจารย์ชั้นกลางๆนะยังไม่ถึงเป็นเจ้าวาดนะครับ
อ่า
ค่ะ
คิดถึงก็บวช1 พรรษาก็พอ
ถ้าคิดถึงมากก็ถ้าบวชนานก็ไม่แน่ใจนะคะ อาจจะหายก็ได้ไม้ต้นนี้
แต่ญาติธรรมโนครัวเข้ากรุงเทพเลย
จะเข้ากรุงเทพแล้วนะคะ
<laughs> อาจจะเข้ากรุงเทพก็ได้นะคะ
เราจะเก็บไว้ที่จังหวัดกาญนะครับเพราะว่ามีความตั้งใจจะทำเป็น
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์บอนไซนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยปัญหาใหญ่คือการรักษาให้มันคงสภาพนี้ไว้คือไม้ต้องไม่เป็นโรคไม่ทิ้งกิ่งนะครับก็ต้องฝากทีมงาน ทางบางการเนี่ยดูแลให้ดีนะการฉีดยาการให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ อะไรช่วงนี้ก็ต้องเอาทีมงานเข้ามาช่วยทำกันก่อนนะครับเพราะว่าไม้มันจะใกล้จบ หลายต้นนะครับต้องเข้ามาเพราะมันเป็นเรื่องละเอียดและ เรื่องละเอียดที่จะต้องการดัดการแยกคัดกิ่งต่างๆนะครับ
เกิกพลวะ
พอกิ่งยิ่งเยอะเนี่ยการดัดก็ยิ่งยากขึ้นนะครับ
กิตพล กิตพล สวยครับ ขอบคุณค่ะ คุณอมรยกโป้ให้เลย
ขอบคุณพี่อมรนะครับขอบคุณ
คุณศิลป
FC ทุกท่านนะที่ให้กำลังใจมาตลอดนะครับ เราก็อยากจะสร้างไม้แบบฉบับของประเทศไทยนะครับ
คุณศิลปะจินตนาการสวยงามครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณวันวิสาสวยมากครับ ท่านประธาน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ
จะหมุนให้ดูอีกรอบนะคะ
ถ้าแตกใบจะดูสวยงามกว่านี้นะครับอันนี้เราเห็นแต่กิ่งก้านนะฮะไฟยังไม่มานะครับ เป็นเวลาลูกปืนแตกแบบนั้น
น้ำหนักหลายโพด
ตอนมาไม่จับนี่มันไม่ลั่นนะพอกดหน่อยนี่ น้ำหนักเกินหรือเปล่าเนี่ยมันเนี่ยจะไปดันมันเนี่ย
น้ำหนักเกินเกณฑ์
พอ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 
ตรงแล้ว ครับอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปล้างต้นก่อนนะพอมะขามเนี่ยยิ่งหน้านี่มันค่อนข้างอันตรายอาจจะทิ้งกิ่งได้นะครับสำหรับเป็นเพี้ยแป้งนะฮะ ลาขอโทษนะฮะลาน้ำค้างนะครับใบมันจะออกด่างๆนะ เดี๋ยวขามต้องเอาเครื่องฉีด มาล้างต้นแล้วก็ผสมยาฆ่าแมลงมาเชื้อราฉีดคุมไว้เลย นะครับหน้ามะขามหน้านี่ถ้าท่านทำต้องลักษณะนี้นะคือการฉีดล้างต้นทำความสะอาด แล้วก็เอายาฆ่าเชื้อราผสมยาฆ่าแมลงฉีดคุมไว้เลยนะครับแล้วไม้จะแข็งแรงนะ แล้วก็ถ้าไม่ตัดรากก็ให้ปุ๋ยได้เลยนะครับให้ปุ๋ยบางๆนะไม่ต้องหนา ไม่ต้องเยอะนะครับเป็นการกระตุ้นให้เขา มีน้ำเลี้ยงนะคือมีสารอาหารเนี่ยให้ออกใบให้ดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะฮะ ที่ติดตามรับชมนะครับ